สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดย ธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้นำเสนอเรื่องราวต่อจากคราวก่อนนะคะเป็นเรื่องราวที่ผู้จัดได้นำพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบ ค่ายขนอนหลวงวัด โปรดสัตว์เกริ่นนำมาแบบนี้อาจจะมีหลายท่านสับสนนิดนึงถ้าฟังเมื่อคราวก่อนนะคะเมื่อคราวก่อนนั้นเนี่ย ผู้จัดพูดถึงขนอนหลวงหรือ ในภาษาโบราณเนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย จะหมายถึงด่านเก็บเงินนะคะทีนี้พอถึงด่านเก็บเงินสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเมื่อครั้ง ก่อนกรุงแตกเนี่ย ค่ายขนอนหลวงวัดโปรดสัตว์เนี่ยเอ๊ะทำไมมันถึงกลายมาเป็นค่ายได้ยังไงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยขนอนก็คือด่านเก็บเงินเท่านั้นเองทำหน้าที่ เก็บภาษีนะคะส่งไปที่ส่วนกลางก็คือส่งไปที่ตัวพระนครศรีอยุธยาหรือตัววังหลวงนั่นเอง เหตุการณ์ก่อน เสียกรุงศรีอยุธยานั้นเนี่ยถ้าจะพูดย้อนเล่าไปว่าเชื่อมโยงมา กับค่าย หลวงขนอนหลวงที่วัดโปรดสัตว์อย่างไรเนี่ย มันต้องย้อนรำลึกถึงช่วงก่อนที่เราจะเสียกรุงศรีอยุธยานะคะว่า เมื่อความหายนะที่กำลังจะคลืบคลานเข้ามา สู่กรุงศรีอยุธยา เมื่อใกล้เวลาที่เราจะเสียกรุงเนี่ยเริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยกองกำลังท้องถิ่นตามหัวเมืองต่างๆเนี่ย ก็พยายามรวมตัวกันนะคะรวมไปถึงตัวกองทัพจากเมืองหลวงคือจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ที่ส่งเข้ามาสนับสนุนบรรดาหัวเมืองต่างๆส่งกำลังเข้าไปเพื่อเป็นการตั้งรับนะตั้งรับหรือว่า ยันทัพ ข้าศึกก็คือยันทัพพม่าเอาไว้ที่ตามหัวเมืองชั้นนอกต่างๆเนี่ย ก็ถูกทัพอันแข็งแกร่งนะคะของ พม่าของกองทัพอังวะเนี่ย ตีแตกพ่ายมาทุกสมรภูมิเลย ตี ไล่มาเรื่อยๆนะคะแตกมาทีละ ด่านสองด่านหัวเมืองต่างๆแตกมาทีละค่ายสองค่าย ถ้าจะเรียบเรียงขั้นตอนของแผนปฏิบัติการสงคราม ระยะยาวของอังวะเนี่ย นายทหารแห่งราชสำนักกรุงอังวะในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะ ได้วางกลยุทธ์ของการทำศึกครั้งนั้นเอาไว้เนี่ยโดยการวางแผนเอาไว้ว่าจะเข้ามายึดชัยภูมิสำคัญสำคัญตามชานพระนครหรือตามหัวเมืองต่างๆอย่างเช่นค่ายตำบลศรีกุก ค่ายตำบลศรีกุกเนี่ยพม่าระบุเอาไว้ในพงศาวดารของพม่านะคะว่าเป็น บริเวณบ้านการนี ต่อมาก็จะเป็น ที่วัด ทุ่งภูเขาทองหรือวัดภูเขาทอง ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ แม่ทัพมังมหานรธาอันนี้ท่านคงจะ คุ้นชินชื่อนี้เป็นอย่างดีนะคะแม่ทัพชื่อมังมหารณธาเนี่ยกับค่ายปากน้ำประสบ ของแม่ทัพ เนเมียวสีหบดี ก็จะนับได้ว่าคือสองค่ายนี้ มังมหารณธานั้นก็จะยกทัพมา ทางบกนะคะทาง ค่ายตำบลศรีกุกหรือว่าทางทุ่งภูเขาทอง ส่วนค่ายปากน้ำเนี่ยของมังมหานรธาเนี่ย ของเนเมียวสีหบดีเนี่ยก็จะมาบรรจบนะคะตามแผนที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยว่าทั้งสองทัพเนี่ยจะมาบรรจบพบกัน นับว่าเป็นแผนปฏิบัติการขั้นแรก ของ แม่ทัพทางฝั่งพม่าที่ประสบความสำเร็จ เพราะต่างคนต่างตีมาทางน้ำทางบกแล้วก็มาบรรจบ รวมทัพกันพบกันนะครับถือว่าแผนขั้นที่1เนี่ยขั้นแรกเนี่ยสำเร็จไปแล้วนะคะประสบความสำเร็จไปแล้ว อย่างงดงามเลยในมุมมองของฝั่งพม่า เพราะว่า ภูมิสถานแม่ทัพใหญ่ทั้งสองที่เข้ามายึดได้นั้นเนี่ย ล้วนเป็นจุด ที่ควบคุมเส้นทางคมนาคม ทางแม่น้ำ ที่ทำให้กรุงศรีอยุธยานั้นเนี่ยขาดการติดต่อจากหัวเมืองรอบนอก ไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะเพราะว่าทัพทั้งสองทัพเนี่ยทั้งมังมหานรธาแล้วก็เนเมียวสีหบดีเนี่ยก็ ตีค่ายหัวเมืองแล้วก็ดักทางเอาไว้หมดแล้ว นอกจากสองทัพใหญ่ของอังวะเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งทัพนะคะที่แยกออกมาปฏิบัติการทางทิศใต้ ในเส้นทางตาม ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาคือทัพเรืออันมีแม่ทัพชื่อว่า เมคาราโบนะคะเมคาราโบนี่เป็นแม่ทัพเรือชื่อนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นนัก ใน ประวัติศาสตร์ครั้งเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงแม่ทัพ ท่านนี้มากนักคนนี้มากนักเพราะว่าเมคาราโบนั้นเป็นแม่ทัพเรือนะคะที่เดินทัพหรือรุกคืบเข้ามาทางแม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนใต้ของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา กองทัพนี้เป็นกองทัพที่แยกมาจากทัพของมังมหานรธานะคะเมื่อคราวที่ยึดบ้านกระออมดงรักหนองขาวกระออมดงรักหนองขาวปัจจุบันก็คือแถบเมืองกาญจนบุรี มาก็เดินทัพมาร่วมกันมาก่อนนะคะทางด่านเจดีย์3องค์พอมายึด ตีไล่มาเรื่อยจนกระทั่งถึงดงรักบ้านดงรักหนองขาวเนี่ย ที่กาญจนบุรีเนี่ยพอยึดได้เสร็จปั๊บเนี่ย ทัพของ เมคาราโบก็แยกนะคะแยกจากทัพหลวง ลงมาทางใต้ผ่านราชบุรี ออกไปทางอ่าวไทยแล้วก็ไปวกเข้าทางปากแม่น้ำเจ้าพระยา ทางสมุทรปราการเข้ามาเป็นทางเรือเข้ามาทางเป็นทัพเรือนะคะแล้วก็เข้ามายึดเมืองรายทางมาตั้งแต่ปากน้ำ เจ้าพระยาเข้ามาเรื่อยตั้ง เราก็จะตั้งค่ายรับพม่าตามรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นช่วงๆนะคะค่ายแรกเลยที่เมคาราโบตีได้ก็คือค่าย เมื่อครั้งกรุงธนบุรีที่ตั้งกรุงธนบุรีในภายหลังเนี่ยนะคะตอนก่อนที่เป็นตั้งเป็นกรุงธนบุรีในสมัยพระเจ้าตากสินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบริเวณตรงกรุงเทพหรือกรุงธนบุรี เป็น เรียกว่าด่านสำคัญที่ทางน้ำนะคะด่านสำคัญ ของอยุธยาด่านแรก เมคาราโบก็ตียึดค่าย ธนบุรีสำเร็จแล้วก็ตีไล่ลุกคืบขึ้นมาที่ตลาดแก้วตลาดขวัญตลาดแก้วตลาดขวัญพูดถึงปั๊บท่านก็คงนึกออกเลยว่าแถวนนทบุรี เรื่อยขึ้นมาตีตลาดแก้วตลาดขวัญนนทบุรีได้ก็ขึ้นมาบริเวณสามโคกปทุมธานี เรื่อยขึ้นมาจนกระทั่งมาตั้งค่ายนะคะตั้งมั่นที่ณ ตำบลบางไทร คือตีไล่กันมาเรื่อยๆปุ๊บแล้วมาตั้งทัพใหญ่ฐานทัพใหญ่อยู่ที่บางไทร บางไทรนี่ก็ใกล้พระนครศรีอยุธยามากตั้งทัพรอท่าอยู่ ถือว่าเมคาราโบก็เป็นแม่ทัพเรือนะคะที่มาทางน้ำแม้ว่าค่ายบางไทรเนี่ยถ้าจะเปรียบไปเสมือนเป็นประตูสู่ อยุธยาเลย แต่ว่าพื้นที่จุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากตัว เมืองพระนครเนี่ยอยู่มากพอสมควรดังนั้นเนี่ยการยึดตำบลบางไทรได้เป็นเบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จขั้นแรกในการปฏิบัติการของกองเรือ ของอังวะ ตามเส้นทางแม่น้ำใหญ่แต่ก็ยังมีจุดหมายอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ปากประตูเข้าสู่พระนครศรีอยุธยาเลย จะต้องยึดให้ได้อีกแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือ ถ้ายึดได้แห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปิดประตูตายเลยอยุธยาไม่สามารถจะเดินทางออก ไปไหนได้เลยปิดทุกช่องทางเป้าหมายนั้นก็คือพื้นที่บริเวณขนอนหลวงวัดโปรดสัตว์นี่เองนะคะซึ่งขนอนหลวงวัดโปรดสัตว์นั้นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศใต้ของพระนครศรีอยุธยาหรือ ตัวกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ที่ นำมาพูดคุยในวันนี้เพื่อจะได้ท่านจะได้ต่อติดนะคะว่าคราวที่แล้วเนี่ยผู้จัดเล่าถึงตัววัดโปรดสัตว์แล้วก็ว่าเล่าถึงตัวขนอนหลวงก็คือตัวด่านเก็บเงินเป็นสำคัญนะคะก่อนในวันนี้เนี่ยอยากจะขอเล่าย้อนไปนิดนึงว่าเอ๊ะทำไม ด่านขนอนหลวงวัดโปรดสัตว์ถึงมีความสำคัญในเชิงสมรภูมิรบด้วยนะคะเพราะว่า เมคาราโบเนี่ยหนึ่งในทัพหลวงของอังวะ เมื่อเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ย ก็มาตั้งทัพใหญ่ อยู่แถวบางไทรแล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องตีค่ายขนอนหลวงวัดโปรดสัตว์ให้ได้ ด้วยภูมิศาสตร์นะคะหรือภูมิประเทศของค่ายขนอนหลวงวัดโปรดสัตว์เนี่ย นับว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ถ้าในอดีตนะคะนี่ต้องพูดถึงในอดีตในช่วงเวลานั้นเนี่ย วัดขนอนหลวงแห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่กว้างใหญ่มากแล้วก็ กินพื้นที่ไปทางทิศเหนือติดกับ วัดโปรดสัตว์จากนั้นพื้นที่คือตัวด่านขนอนเนี่ยติดอยู่กับวัดนะคะก็เลยเป็นที่มาของชื่อ ด่านขนอนหลวงวัดโปรดสัตว์เพราะว่าทิศเหนือทางด้านทิศเหนือเนี่ยของ ด่านเนี่ย ติดกับวัดโปรดสัตว์นั่นเอง ย่านส่วนพื้นที่ย่านตลาดนะคะติดคือมีวัดแล้วก็มีตลาด ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงวัด ทองบ่อวัดทองบ่อหรือเรียกอย่างว่าชุมชนบ้านเสากระโดง ซึ่งเป็นชุมชนชาวมอญนะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยคนมอญจะไม่ได้อยู่ในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะจะถูกให้ไปอยู่นอกเกาะเมือง ที่วัดบางบ่อวัดบ่อทองเนี่ยเป็นชุมชนวัดเสากระโดงซึ่งเป็นชุมชนชาวมอญอยู่ทางทิศใต้ ของด่านขนอนหลวง วัดบ่อทองเนี่ยปรากฏ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีนักประวัติศาสตร์ก็เข้าไปสืบค้นว่ามีเจดีย์ย่อมุมบนฐานสี่เหลี่ยมคล้ายกับที่วัดโปรดสัตว์เลยลักษณะของการสร้างเจดีย์คล้ายกันแต่ว่า ศิลปะของเจดีย์น่าจะเป็นรุ่นหลังสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ลงมาอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีการบูรณะฐานเจดีย์ขึ้นมาใหม่ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์อีกทั้งก็ยังมีการพบเสากระโดงเรือ สำเภาขนาดใหญ่นะคะเสาเป็นเสาไม้นะคะเป็นเสาไม้สัก เสากระโดงเรือ สำเภาขนาดใหญ่ยาวมากนะคะลอยมาติดอยู่ตรงท่าหน้าวัดก็เลยทำให้ ภายหลังเนี่ยมีการเรียกชื่อวัด นี้ว่าวัดบ้านเสากระโดง วัดบ้านเสากระโดงตาม เสากระโดงเรือที่ลอยมาติดที่วัดนี้ เมื่อสำรวจพื้นที่บริเวณรอบๆนะ ขนอนหลวงแห่งนี้เนี่ยนะคะ ก็ถ้าเดินไปทางทิศตะวันออกของด่านก็ ของวัดโปรดสัตว์นะครับคือวัดโปรดสัตว์อยู่ทางทิศเหนืออยู่ติดกับขนอนแล้วก็ด้านทิศตะวันออกของวัดโปรดสัตว์ก็คือด้านทิศตะวันออกของ ขนอนหลวงแห่งนี้ด้วยก็จะพบว่ามีเนินขนาดใหญ่นะคะเป็นโคกเนินขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านแถวแถบนี้เนี่ยเรียกว่าบ้าน เรียกกันว่าโคกพม่า สาเหตุที่เรียกว่าโคกพม่าก็เพราะว่า เป็นโคกที่ถูกถมจนสูงเพื่อตั้งค่าย พม่ามาตั้งค่ายนะครับ ทำไมถึงต้องถมให้สูงขึ้นคือถมให้สูงเพื่อหนีน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก ท่านคงจำได้นะคะว่าพม่านั้นมาตั้งทัพ ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้เนี่ย เป็นปีๆนะคะเป็นเวลาเป็นหลายเดือนเป็นปีๆ ล้อมเพื่อให้ สกัด การเดินทางสกัดกั้นการ เสบียงอาหารสกัดกั้นการติดต่อกับ โลกภายนอกหรือหัวเมืองต่างๆให้พระนครศรีอยุธยานั้นอดตายอดข้าวอดน้ำ อยู่อย่างในเมืองอย่างนั้นแหละ ไม่ตีแต่ว่าล้อมเอาไว้อยู่ภายนอกเข้าก็ไม่ได้ คนอยุธยาก็ออกมาไม่ได้แต่การล้อมอยู่อย่างนั้นเนี่ยพม่าไม่ใช่ครั้งแรกที่พม่าใช้วิธีการรบแบบ การมารบยกทัพมารบล้อมไว้แบบนี้ แต่ว่า ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย พอถึงฤดูน้ำหลากหรือฤดูหน้าฝน น้ำเหนือหลากลงมา อยุธยาเป็นที่ลุ่มนะคะน้ำก็จะท่วม รอบเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาหมดทัพพม่าก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องยกทัพกลับไปเพราะว่าน้ำท่วม ฉะนั้นพม่าเนี่ยมีบทเรียนนะคะก็เลย ถมโคกขึ้นไปถมดินขึ้นไปให้มันสูงนะคะเพื่อให้มันเป็นโคก แล้วก็ตั้งทัพ บนโคกนั้นนะบนที่สูงนั้นเพื่อหนีน้ำ ดังนั้นเนี่ย เมื่อน้ำหลากมา พม่าก็ล้อมอยู่จนกระทั่งน้ำหลากมาแต่ว่าพม่าไม่หนีคราวนี้ไม่ยกทัพกลับยันทัพสู้อยู่แล้วก็ จนทั้งกรุงศรีอยุธยาเองก็ ยันทัพพม่าเอาไว้ไม่ไหว เพราะมันนานมากเสบียงอาหารก็หมดพม่าก็ใช้วิธีการเผากำแพงเมืองให้ ทรุดลงมาพังลงมานะคะแล้วทำให้พม่านั้นยกทัพเข้า ตัว เมืองพระนครศรีอยุธยาได้ในที่สุด การล้อมอยู่เป็นปีๆแล้วก็วางแผนในการที่จะสุมไฟเผาฐานกำแพงให้มันทรุดลงมาให้มันพังลงมา ได้โดยง่ายเนี่ยไม่ต้องปีนขึ้นไปนะปีนข้ามกำแพงไป เผาจนกระทั่งกำแพงทรุดพังทลายลงมาแล้วก็เปิดช่องให้ ทัพพม่านั้นยกเข้ามาได้อย่างง่ายดายอันนี้ก็เป็นอีกแผนหนึ่งอีกวิธีหนึ่งที่พม่าเนี่ย ปรับแผนการรบในครั้งนี้นะคะ ทัพอังวะเนี่ยปรับแผนการรบในครั้งนี้โดยนำเอาบทเรียนในอดีต นะในประวัติศาสตร์ในอดีตของตัวเองเนี่ยเอามาแก้ไข แล้วก็ จัดกระบวนทัพใหม่นะคะทำให้กรุงศรีอยุธยาของเรานั้นต้องแตกลงใน ปีพุทธศักราช 2310 อันนี้ก็ต้องยอมรับในความเพียรพยายามของพม่าอย่างมากนะคะที่จะพยายามที่จะตีกรุงศรีอยุธยาให้ได้นะคะ ย้อนกลับมานิดนึงเราคุยนอกเรื่องไปนะคะย้อนกลับมาถึงเจดีย์ที่พบ ภายใน วัดทองบ่อนะคะวัดทองบ่อเนี่ยมีปรากฏเจดีย์ย่อมุม สี่เหลี่ยมคล้ายๆกับของวัดโปรดสัตว์ ศิลปะของเจดีย์นี้น่าจะเป็นรุ่นหลังจากสมเด็จพระนารายณ์อย่างที่ผู้จัดเล่าให้ฟัง แล้วก็มีการบูรณะฐานเจดีย์ขึ้นใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์อีกรอบหนึ่ง มีการพบเสากระโดงก็เลยเรียกว่าวัดบ้าน ชุมชนแถวนี้ว่าบ้านเสากระโดง พอสำรวจพื้นที่แล้วเนี่ยทางทิศตะวันออกนะคะจะพบเนินที่เรียกว่าโคกพม่าอย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยสภาพเนี่ยจะเป็นโคกเนินสูง แล้วก็ยาวนะคะ เป็นเนินสูงที่เป็นเนินโคกสูงๆมาตั้งแต่อดีตแล้ว ซึ่งชาวบ้านก็เป็นที่โล่งๆชาวบ้านก็ไม่ขึ้นไปอาศัยนะคะไม่มีใครกล้าขึ้นไปอยู่อาศัยหรือว่าไม่มีใครกล้าขึ้นไปทำอะไรก็ปล่อยให้เป็นโคกเนินสูงรกร้างนะคะมีต้นไม้ขึ้นอะไรขึ้นจน แล้วก็มีร่องรอยของความทรงจำที่ถ่ายทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ไอ้ร่องรอยเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนไทยเราเนี่ยหรือคนพระนครศรีอยุธยาเองเนี่ยก็ไม่อยากไปยุ่ง ไม่อยากไปอยู่ไม่อยากไป แตะไปต้องนะคะส่วนด้านทิศใต้ของวัดโปรดสัตว์เนี่ย หรือขนอนเนี่ยขนอน วัดโปรดสัตว์ก็พบโคกพม่า ที่นอกจากพบโคกพม่าแล้วยังมีคลองนะคะเป็นคลองเส้นอีกเส้นหนึ่งที่แยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลไปทางทิศไหลจากทิศใต้ไปทางทิศตะวันออก คลองเส้นนี้มีชื่อว่าคลองบ้านขนอน ก็คือเรียกตาม ด่านขนอนนั่นเองคลองบ้านขนอนเนี่ยจะไหลไปบรรจบกับคลองสวนพลู ซึ่งเป็นอีก หนึ่งแม่น้ำสายเก่าของสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ไหลจากหน้าวัดพนัญเชิงลงมาเป็นเส้นทางน้ำที่คู่ขนานกับแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลัก หน้าวัดโปรดสัตว์นั่นเองถ้าดูในแผนที่จะเห็นว่ามันเป็นคลองที่ ลัดตัดมาจากแม่น้ำป่าสักนะคะแล้วอ้อมผ่านมาทาง มาลงแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเลยวัดพนัญเชิงลงมา ก็เลยทำให้มาบรรจบทิศใต้ของปากคลองบ้านขนอนเนี่ยยังปรากฏซาก วัดร้างขนาดใหญ่ซ่อนเร้นอยู่กลางดงป่านะคะวัดนี้มีชื่อว่าวัดใต้ จากซากวัดที่เหลืออยู่เนี่ยจะเห็นว่ามีฐานอาคารก่ออิฐ ขนาดใหญ่ ซากชิ้นส่วน หน้าตักของพุทธรูป เป็นพุทธรูปหินทราย ผิวมีร่องรอยถูกไฟไหม้ แล้วก็เสมาเป็นหินชนวนมีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก มีร่องรอยการแกะสลักเป็นรูปบุคคลที่ยังแกะสลักไม่เสร็จ ตรงกึ่งกลางค่อนข้าง ไปด้านหลังของเสมาเนี่ยจะดูคล้ายกับใบเสมาของวัดทำเลไทยซึ่งเป็นวัดที่อยู่ติดกันกับวัดโปรดสัตว์นั่นเอง แสดงให้เห็นว่าทั้งสองวัดเนี่ยทั้งวัดโปรดสัตว์ วัดใต้นะคะวัดทะเลทำเลไทยวัดทำเลไทยเนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวเนื่องกันหรือเชื่อมโยงกันของผู้คนที่อยู่ภายในชุมชนแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นทั้งชุมชนชาวมอญดั้งเดิมด้วย ซากวัดเหล่านี้ที่พบเห็นที่มีการถูกไฟไหม้เนี่ยก็ เนื่องจากว่าเราเสียกรุงศรีอยุธยาพม่าก็ไล่เผาวัด เผาชุมชนเผาหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากคลองสวนภูที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นคลองที่ลัดตัดจากแม่น้ำป่าสักไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ยังมีคลองอีกเส้นอีกสายหนึ่งนะคะอีกเส้นหนึ่งซึ่งเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบ้านบางกระดานบ้านบางกระดานเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเกาะพระที่ใกล้ๆเกาะเมืองเนี่ยนะคะซึ่งเป็นคลองเรียกว่าคลองโพ คลองโพนั้น ทำให้คลองเนี้ยเป็นจุดกึ่งกลางของระหว่างคลองพลู คลองโพคลองพลู ระหว่างจุดบรรจบของคลองโพกับคลองบ้านขนอน เป็นที่ที่ตั้งของด่านขนอนย่อยอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเอาไว้สำหรับที่จะดักเก็บภาษีพวกสินค้าในกรณีที่ มีเรือขนาดเล็กเนี่ยพยายามลัด หลบเลี่ยงภาษี <laughs> พูดง่ายๆนะหลบเลี่ยงภาษีไม่ยอมวิ่งตามแม่น้ำใหญ่ก็หลบเลี่ยงเข้าลำคลองต่างๆลำคลองเล็กๆเขาเลี่ยงเข้าคลองโพเพื่อก็เลยต้องมีด่านขนาดเล็กเนี่ยมาคอยดัก เก็บภาษีที่ตรงบริเวณนี้ด้วย เพื่อที่จะ เรือลำเล็กที่หนีลัดเลาะเข้าไปในคลองเล็กคลองน้อยเหล่านี้เนี่ย ก็จะขนถ่ายสินค้านะไปแอบไปขนถ่ายสินค้าทางฝั่งตะวันออกของเมืองเกาะเมืองพระนคร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอตัวบริเวณแถบนี้เนี่ยก็จะมีร่องรอยของ ความทรงจำว่าเคยเป็นด่านขนอนขนาดเล็กเล็กไม่ใหญ่มาก เป็นด่านขนอนย่อยนะคะอยู่ริมคลองสวนภู คือ วัดขนอนเหนือกับวัดขนอนใต้ ในตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินในปัจจุบันนี้นะคะอันนี้เรื่องราวของวัดขนอน ด่านขนอนของ วัดโปรดสัตว์ยังไม่จบนะคะแม่กำลังสนุกทีเดียวเราใกล้จะเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วด่านเก็บภาษีเหล่านี้ พม่าทำยังไงนะคะแล้วก็ เราจัดการยังไงกับการที่เราต้องแพ้นะพ่ายแพ้เสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่สอง ภาษีต่างๆอะไรเหล่านี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะติดตามเรื่องราวต่อไปในรายการเลียบพระนครครั้งต่อไปนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ